ไม่ว่าเราจะเจออะไร ก็ไม่สำคัญ เท่ากับว่าเรารู้สึกอย่างไร การปฏิบัติธรรมเป็นการสร้างนิสัยใหม่ให้กับชีวิตของเรา นิสัยใหม่ที่ทำให้เราเบาสบาย สงบเย็น เพราะว่าเราเป็นอิสระจากการครอบงำของกิเลส แต่ไม่ได้แปลว่ากิเลสจะหมดไปนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยังมีอยู่ มันก็จะมาครอบงำจิตใจของเราได้ยากยิ่งขึ้นครับ หลวงพ่อชา ท่านพูดถึงการปฏิบัติธรรมว่า ไม่ใช่เป็นการหนีกิเลส แล้วก็ไม่ใช่ให้กิเลสนี้หมดไป แต่เป็นการทำให้เราอยู่กับกิเลสอย่างมีสติ เปรียบเหมือนน้ำกับใบบัว น้ำกับใบบัวมันอยู่ด้วยกันก็จริง แต่ว่าน้ำก็ไม่สามารถจะเข้าไปในใบบัวได้ คนเราย่อมมีกิเลสเป็นธรรมดา แต่ว่าเราอย่าให้กิเลสเข้ามาครอบงำใจของเราได้ โดยใช้การปฏิบัติธรรมเป็นตัวช่วยนั่นเองครับ เรามาเริ่มฝึกให้ทานกันก่อนนะครับ ทำให้เป็นนิสัย ทานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการใส่บาตรพระอย่างเดียวนะครับ แต่รวมถึงการให้สิ่งของเพื่อช่วยเหลือเจือจานผู้อื่นด้วย เมื่อเราทำบ่อยๆ ความเห็นแก่ตัวของเราก็จะลดน้อยลง ความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุสิ่งของ ทรัพย์สมบัติก็จะลดน้อยลง การรักษาศีลก็เหมือนกันครับ เราต้องรักษาศีลให้เป็นนิสัย เพราะศีลนี้จะทำให้กิเลสเข้ามาครอบงำใจของเราได้ยาก หรือครอบงำไม่ได้ การเบียดเบียนทำร้ายเอาชีวิตคนอื่นก็จะไม่มี ตัณหาราคะก็จะลดลง การลักขโมย คดโกง คอร์รัปชัน หรือว่าการทำผิดประเวณี มันก็จะมีโอกาสน้อยลง หรือว่าไม่เกิดขึ้นเลย แต่การให้ทานและการรักษาศีลนั้นยังไม่พอนะครับ เราจะต้องฝึกจิตของเราด้วยการภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญสติ เป็นการสร้างนิสัยที่ทำให้เรามีสติ รู้ตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอ นิสัยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันต้องสร้างขึ้นมา สร้างทดแทนนิสัยเก่า แต่ขึ้นชื่อว่าการสร้างนิสัยใหม่นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะว่านิสัยเก่าส่วนมากแล้วจะแก้ยาก จึงต้องใช้ความพยายาม ต้องทำเป็นประจำ สม่ำเสมอ เริ่มต้นก็ต้องฝึกเจริญสติ เพราะการเจริญสตินั้น ทำให้เรามีความรู้ตัว ในเวลายืน เวลาเดิน เวลานั่ง คือให้เรามีความรู้สึกตัวในทุกอิริยาบถ จากสิ่งที่เป็นอากัปกิริยาภายนอกก่อน อย่างเช่น การที่เราให้เวลากับการปฏิบัติในรูปแบบ เช่นการนั่งสมาธิและการเดินจงกรม ใหม่ๆ พวกเราจะรู้สึกว่ามันยาก แต่เราก็ต้องพยายามทำกันบ่อยๆนะครับ แล้วในที่สุดมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย อย่างไรก็ตาม มันจะมีแรงต้านในช่วงแรกๆ เราก็ต้องพยายามฝืน และทำต่อไปทุกวัน จนมันเกิดความเคยชิน และกลายเป็นนิสัย นิสัยใหม่นี้จะทำให้เราเป็นคนที่รู้ไว หรือรู้มากกว่าหลงนั่นเองครับ ตัวนี้เองมันจะเป็นเรื่องภายในจิตในใจของเรา เราจึงต้องใช้เวลาและใช้ความเพียรพยายาม ด้วยการกระทำซ้ำๆ จนกระทั่งจิต สามารถระลึกได้เองว่า ปัจจุบันเรากำลังทำอะไร แล้วพอมันระลึกขึ้นมาได้ ความหลงหรือความคิดฟุ้งปรุงแต่งก็สงบไป แต่อย่าลืมนะครับว่าการฝึกให้ได้ผล เราจะต้องมีความอดทน และทำบ่อยๆ อย่าท้อถอย การเจริญสตินั้นมันก็มีหลักของมันครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดกันว่า ให้เห็นกายเคลื่อนไหว รู้ใจคิดนึก คือเห็นด้วยสติ กายทำอะไรก็รู้ ซึ่งมันช่วยทำให้ใจอยู่กับปัจจุบัน ถ้าใจอยู่กับกาย เหมือนกับว่าให้ใจมันมีบ้าน ใจมันก็จะไม่เร่ร่อน จิตของคนที่ไม่ได้ฝึกนั้น ก็จะเปรียบเหมือนคนจรจัด ก็คือว่าไม่มีที่พักพิง ไม่มีหลักแหล่ง จิตที่ไร้บ้าน ก็เหมือนกับจิตที่ชอบไหลไปในอดีต ลอยไปในอนาคต เกิดอาการที่เราเรียกกันว่าฟุ้งซ่าน อยู่เป็นประจำ แต่หากจิตกลับมาอยู่กับกาย ซึ่งถือว่ากายเป็นบ้านของจิต อาการฟุ้งซ่านมันก็จะเกิดน้อยลง แทนที่จะฟุ้งเรื่องอดีต เรื่องอนาคต มันก็มารับรู้แทนว่า กายกำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน ในขณะนั้น เพียงแค่ใจมันอยู่กับกาย รับรู้ว่ากายมันทำอะไร เราก็จะสงบไปได้เยอะแล้วครับ หากเรามีสติ สตินั้นมันจะเป็นตัวช่วย ในการไปตามใจของเรากลับมา พาใจกลับบ้าน กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราไม่มีสติที่เก่งกาจฉับไว ใจของเราก็จะหลงอยู่ในป่าแห่งความคิดนั่นเองครับ อารมณ์ที่มันมารบกวนจิตใจ ที่มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่ครอบงำจิตใจไว้ การฝึกให้เห็นกายเคลื่อนไหว รู้ใจนึกคิด มันช่วยทำให้ความคิดและอารมณ์ต่างๆ เข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้น้อยลง ไม่ใช่ว่าไม่มีความคิดเลยนะครับ เพียงแต่ความคิดนั้น มันทำอะไรใจของเราไม่ได้ จุดมุ่งหมายของการฝึกเจริญสตินั้น มันไม่ใช่เพื่อการควบคุมนะครับ แต่เราฝึกเพื่อไม่ยอมหรือไม่ปล่อยให้ความคิดมาควบคุมเรา ก็คือว่ามันจะคิดก็คิดไป แต่เราไม่เชื่อมัน เรามีหน้าที่แค่ดูแค่รู้มันเฉยๆ บางคนไปเข้าใจว่าการเจริญสตินั้น เราจะต้องควบคุมความคิด เพื่อไม่ให้นึกคิด ถ้าเราทำแบบนั้น จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังมีเรื่องให้คิดอยู่เรื่อยๆ เราไม่สามารถจะควบคุมความคิดได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ ก็คือ อย่าปล่อยให้ความคิดมาควบคุมเรา อันนี้จะรวมถึงอารมณ์ด้วยนะครับ เราไม่ควรฝึกควบคุมอารมณ์ แต่ฝึกเพื่อไม่ให้อารมณ์มาควบคุม หรือบงการชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกลียดก็ตาม หากว่ามันเกิดขึ้น เราก็เพียงแค่เข้าไปรู้แค่นั้น แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันมาบงการ ให้เราไปทำอะไรต่ออะไรตามใจมัน ความคิดยังมีอยู่ อารมณ์ก็ยังมีอยู่ มีอยู่ในใจของเรา แต่มันครอบงำจิตใจของเราไม่ได้ มันจะไปล่อไปหลอกชักชวนให้ใจเราหลงเพลิดเพลิน ไปจมอยู่กับอดีต หรือว่าเป็นหนักอกหนักใจกับอนาคต ย่อมทำไม่ได้ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกเจริญสตินั้น ความคิดมันใช้เรา ก็เพราะว่าเราไม่รู้ทันมัน แต่เมื่อเราฝึกสติแล้ว ต่อไปนี้เมื่อเราจะใช้ความคิด เราก็ใช้ได้ แต่ความคิดที่ดีมีประโยชน์ ถ้าความคิดไหนไม่ดี ไม่มีประโยชน์ เป็นความคิดลบ เรารู้ทัน ไม่เผลอ ไม่ปล่อยให้มันมาเล่นงานจิตใจของเรา ความทุกข์ของคนเรา มันเกิดจากตรงนี้แหละครับ เพราะเราไปปล่อยให้ความคิดหรืออารมณ์มาบงการจิตใจของเรา แต่ถ้าเราฝึกสติ ฝึกจิต เพื่อให้เห็นความคิด เห็นกายเคลื่อนไหว รู้ใจคิดนึก ต่อไปเราก็จะไม่ยอมให้ความคิดเหล่านั้น มารบกวนจิตใจของเรา แม้มันจะล่อจะหลอกเราอย่างไรก็ไม่ได้ผล ทุกครั้งที่เราทำอะไรด้วยกายนี้ ก็ให้เรามีสติ รู้ว่ากายเคลื่อนไหว เวลาเจออะไรใจก็รู้ทัน แบบนี้มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมนะครับ สามารถปฏิบัติได้ทุกที่ ปฏิบัติได้ทั้งวัน ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปปฏิบัติที่วัดอย่างเดียว ใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละครับ ให้เป็นประโยชน์ เมื่อเราเข้าใจ รู้จักจิตใจของเราแล้ว ก็จะพบว่า ไม่ว่าเราจะเจออะไร ก็ไม่สำคัญ เท่ากับว่าเรารู้สึกอย่างไร ต่อสิ่งที่เจอ เสียงที่ดังมากระทบหู แต่ถ้าหากว่าใจเฉยๆกับมัน มันก็ไม่ทุกข์ หรือว่าถ้าใจรู้สึกดีกับมัน มันก็เป็นสุขด้วยซ้ำ ถ้าหากว่าสิ่งที่เราเจอ เราไม่สามารถที่จะมีท่าทีที่เป็นบวกกับมันได้ ก็ลองรู้สึกเฉยๆกับมันดูครับ อย่างน้อย เราก็ได้รู้ใจของเราเอง ให้มันรับรู้เอาไว้ รู้เฉยๆ ว่ามันกำลังมีอารมณ์ มันกำลังหงุดหงิด เห็นความหงุดหงิด เห็นความไม่พอใจ ถ้าเปลี่ยนใจให้เป็นบวกไม่ได้ แค่รู้เฉยๆ นี่ก็ช่วยได้เยอะแล้วนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูครับ ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มาก และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังกันจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้เพื่อเป็นธรรมทาน และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องสาระธรรม ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ สาธุ